คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาแล้วนะครับกับสูตรหลักสิบล่างนะครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับอยู่ด้านบนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับโดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่สามสิบธันวาคมหกสี่สถิติเข้าต่อเนื่องครับจากสิบงวดเป็นสิบเอ็ดงวดนะครับเรามาดูนะในสูตรนี้ก็จะมีทั้งมีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่นะครับให้ท่านได้รับชมนะครับก็นำเอาพิจารณานะครับอ่ะเรามาดูนะครับในส่วนของวิธีการคำนวณก่อนที่จะนำเอาสถิตินำเอาไปใช้
สามสิบพฤษสามสิบธันวาคมหกสี่นะครับที่ออก แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกนะครับเราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณสองบวกด้วยหลักสิบล่างคูณด้วยสองบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งสิบหลังและหน่วยหลังครั้งที่สองก็เป็นแปด สอง สิบหกบวกที่ก็คือหกนำค่าหลังมานะครับหกบวกหนึ่งบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหกบวกด้วยห้าบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้าครับได้เท่าไหร่เอาผลรวมได้เท่ากับสี่สิบสามได้ผมไหมสี่สิบสามสี่สิบสามบวกด้วยสองคงที่สี่สาม สี่สี่ สี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งลบสามเป็นแปดนะครับคือนับถอยหลังนะครับนับถอยหลังไปสามนะได้ห้า เก้า หนึ่ง แปดนะครับสิบเจ็ดมกราคมครับออก
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างเอาเก้าสองนะครับ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้านะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าเรามาดูซิแปดสองสิบหกบวกที่หกบวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งคูณศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเก้าบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้าบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้สี่สิบแปดครับผมไหมลองดูซิสี่สิบแปด สี่แปดบวกสองคงที่ครับสี่แปดสี่เก้าห้าสิบใส่ศูนย์นำค่าหลังมาวางศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกนับถอยหลังไปสามหก หกบวกสาม หกลบสามโทษทีหกลบสามหกนับถอยหลังไปสามเหลือสามได้ศูนย์สี่หกสามนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวละออกสามศูนย์นะครับเลขสามครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเรามาดูนะครับเก้าสี่เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวละออกสามศูนย์เก้าสองสิบแปดก็คือแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยสี่สองแปดบวกด้วยแปดเข้าไปบวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหกบวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเอาผลบวกกันนะได้เท่ากับห้าสิบเจ็ดครับผมไหมลองดูด้วยนะครับคำนวณตามห้าสิบเจ็ดบวกสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้าใส่ห้า ห้านับถอยหลังไปสามเหลือสองได้เก้าสามห้าสอง เก้าสามห้าสองครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับเลขห้ามาหลักสิบล่างสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับเราคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่งใช่ไหมศูนย์ สอง สี่ หนึ่งเราเข้ามาดูหนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวล่างออกศูนย์ เจ็ดนะครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกห้า หนึ่งมีนาคมหกห้าเรามาดูซิหนึ่งมีนาคมหกห้า ศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกด้วยหกบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสองบวกด้วยสี่บวกด้วยเก้าบวกด้วยหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่ได้ผล คำนวณได้ได้ได้ผลรวมเท่าไหร่ยี่สิบสี่ไหมดูสิ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสองที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกใส่หก หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สองนับถอยหลังเหลือสามเอ่อเหลือเก้าได้หกศูนย์สองเก้า หกศูนย์สองเก้าสิบหกมีนาคมครับ ออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์สาม นะครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างจริงไหมเราลองคำนวณดูนะ สิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์สาม นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่คือสี่บวกด้วยสามบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วย ศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสาม บวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดและบวกด้วยแปด ได้ผลรวมเท่ากับสามสิบเก้าไหม สามสิบเก้าบวกสองคงที่สาม เก้า สี่สิบสี่เอสหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวก อ่าหนึ่ง สักครู่นะครับ อ่ะมา โอเคเมื่อกี้ใส่ผิดหนึ่ง บวกสี่คงที่เป็นห้านะ โอเค ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ด นับถอยหลังไปสาม เจ็ดลบสาม เหลือสี่ นะครับได้หนึ่งห้าเจ็ดสี่นะครับอ่ะ หนึ่งเมษายนครับหนึ่งเมษายนเรามาดูกันต่อ ออกเก้าเจ็ดศูนย์หกถึงแปดสองต้นหนึ่งศูนย์เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง สิบหกเมษายนหกห้าครับเรามาดู นะครับ เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดก็คือแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยศูนย์ได้เท่ากับ สามสิบเก้าไหม สามสิบเก้าบวกสอง สาม เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดลบสามเหลือสี่ได้หนึ่งห้าเจ็ดสี่นะครับโอเคอันนี้ถูกต้อง สิบหกเมษายนครับออกสาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สองตัวล่างห้า แปดนะครับ หลักสิบล่างเลขอะไรเลข ห้านี่เลขห้าเข้ามาหลักสิบล่าง สิบหกเมษายนหกห้าครับเรามาดู สาม สอง หก บวกด้วยเก้าบวกด้วยห้า สอง สิบ บวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้า สอง สิบ บวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปด บวกด้วยสามบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดได้เท่ากับสามสิบสี่ไหมลองคำนวณดู สามสิบสี่บวกสอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หกใส่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สอง นับถอยหลังไปสาม สองนับถอยหลังเหลือเก้าเหลือหกศูนย์สองเก้า สองพฤษภาคมครับออกหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้า นะครับ หกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้านะครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง นะครับเลขเก้าแถมมาด้วยสองพฤษภาคมหกห้าครับหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้า หก สอง สิบสองก็คือสองบวกด้วยห้าบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสองบวกด้วยห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบแปดนะลองดูสิ ยี่สิบแปดช่วยผมคำนวณด้วยนะครับยี่สิบแปดบวกสองของที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่ ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองของที่สี่ห้าเป็นหก หกลบสามเหลือ สาม เท่ากันไหม ได้ศูนย์สี่หกสาม นะครับต่อมาครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกนะครับเลขศูนย์มาหลักสิบล่างจริง หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก หนึ่งคูณสองก็คือบวกด้วยสอง บวกด้วยห้าบวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสอง บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วยหกได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ สิบแปดเท่ากันไหมสิบแปด สิบแปดบวกสองที่ครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองของที่สี่ ห้าเป็นหก หก ลบสาม เหลือสาม อ่ะหลักสิบ หนึ่งมิถุนายนครับออกสาม สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออก ศูนย์สอง นะครับศูนย์สอง นะครับเลข เลขศูนย์ครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างจริงนะครับเรามาดูต่อนะครับสามคูณสองเป็นหกก็คือหกบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดนะบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปด บวกด้วยสาม บวกด้วยห้า บวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ สามสิบสามไหม สามสิบสามบวกสองคงที่ครับสาม สาม สาม สี่ สามสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็น เก้าครับ เก้าบวกสองคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบหกมิถุนายนครับ ออก สาม หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด สองตัวออก เก้า สอง นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนคูณสอง หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณสอง บวกด้วยหลักสิบล่างคูณสอง บวกด้วยห้า บวกด้วยแปด บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหกครับ อ่าลองลองดูกันนะครับ สาม สอง หก หก บวกด้วยหก บวกด้วยหนึ่งคูณสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยเก้า สอง สิบแปด บวกด้วยแปดครับ บวกด้วยห้า บวกด้วยแปดครับ บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหกครับ ตามตำแหน่งเลยนะครับ เสร็จแล้วได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ขอผลคำนวณหน่อยครับ ได้เท่าไหร่ครับ ผลรวมได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดไหม สี่สิบเอ็ดบวก สี่สิบเอ็ดบวกสองคงที่ครับ สี่สิบเอ็ด สี่สอง สี่สิบสาม ใส่ สาม นะครับ ใส่สามนะ สาม บวกด้วยสี่ สามบวกด้วยสี่เป็น เจ็ด นะครับ เจ็ด บวกด้วยสองครับ เจ็ดบวกด้วยสอง เจ็ด แปด เป็นเก้า ใส่เก้าครับ เก้าครับ เก้า นับถอยหลังไปสามครับ เก้าลบไปสามเหลือหกครับ ใส่หก นะครับ ได้หลักสิบครับ สาม เจ็ด เก้า หกครับ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรของ หลักสิบล่างนะครับ มีเรากำกับด้านบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ สถิติ สิบเอ็ดงวดติดครับ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แชร์ลง เฟซบุ๊ก ของท่านนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ